พร้อมครับฝากเลยครับผมขอบมือครับ เอาหลบป้ายด้วยครับหลบป้ายด้วย
แต่คนได้เปรียบมากเลยอ่ะ ได้เปรียบ
ถูกไหม ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลบให้ได้ทุกคนไม่ห่วงได้ทุกคน เดี๋ยวได้ทุกคนครับเดี๋ยวกำกับให้ครับ คุณผ่านแล้วก็ขึ้นอีกครับ
คุณหนุ่มขึ้นอีกขั้นแล้วเนี่ย
ได้ครับดีครับดีครับ พร้อมครับกล้องกลางเลยนะครับอาจารย์เชิญนี้ครับพร้อมครับ